สวัสดีค่ะนิกกี้ Cooking My Way ค่ะ วันนี้นิกจะพามาทำผัดเผ็ดปลาดุก ใบยี่หร่านะคะวันนี้นิกซื้อปลาดุกแช่แข็งมาค่ะ หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีใบยี่หร่านะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็มีมะเขือค่ะ ซึ่งนิกเป็นมะเขือแช่แข็งนะคะ นิกหั่นแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ มีพริกไทยสด ซึ่งก็ไม่สดค่ะ เป็นพริกไทยแช่แข็งเหมือนกันค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ข่าค่ะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็พริก นิกจะไม่ใช้วิธีโขลกนะคะ นิกจะปั่นเอาเลยค่ะ เดี๋ยวนิกจะเอากระเทียมนะคะ พริกแล้วก็หอมแดง ตะไคร้ไปปั่นค่ะ หอมแดง ตะไคร้แล้วก็ข่าเอาไปปั่นรวมกันหมดเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดอันนี้ก็เติมพริกได้นะคะ แต่นี่กลัวเผ็ดนะคะ ก็เลยใส่พริกแค่5เม็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่น้ำมันเลยค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อผัดพริกแกงนะคะ นิกจะใช้พริกแกงสำเร็จด้วยนะคะ สักนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ใส่ลงไปเลย ที่เหลือเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำนะคะ เพื่อจะเอามาไว้เติมค่ะ ค่ะ เราผัดเครื่องแกงนะคะ พอเริ่มได้กลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ เรามาปรุงกันค่ะ น้ำตาลค่ะ นี่จะใส่น้ำตาลตลอดนะคะ ส่วนใหญ่ที่ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าจะใช้แทนชูรสเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ช้อนค่ะ ช้อนชานะคะ น้ำปลาค่ะ อันนี้นิกกะเอานะคะ ผัดปลานะคะ นี่ก็เลยจะใช้น้ำปลาค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นิดหน่อยค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำที่เราล้างเครื่องปั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็ ปลาสุกนิดนึงก่อนค่ะ ค่ะ พอเขาเดือดนะคะ ก็คนหน่อยค่ะ ปลาจะได้สุกทั่วๆค่ะ เดือดสักพักหนึ่งนะคะ ปลาเริ่มสุกหน่อยนะคะ แต่ยังไม่สุกดีนะคะ ก็ใส่มะเขือเลยค่ะ เพราะว่า มะเขือนี้เป็นมะเขือแช่แข็งนะคะ มันก็จะมีความเย็นนะคะ นี่จะใส่แบบนี้เลย เพื่อให้เขาละลายค่ะ แล้วก็พริกไทยดำ ไอ้พริกไทยสดค่ะ ทิ้งไว้ให้มะเขือละลายหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคนอีกทีนึงค่ะ ค่ะ คนสักหน่อยค่ะ คนอีกสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ ทำปลานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะเละนะคะ เดี๋ยวนี้ชิมดูหน่อยค่ะ เข้มข้นอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บนึงค่ะ ให้ ทุกอย่างสุกโอเคก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบ ค่อยมาใส่ใบมะกรูดกับใบยี่หร่าค่ะ ค่ะ น่าจะสุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ ไม่มีความคาวเลยนะคะ เพราะว่านิกใส่ข่าด้วยนะคะ ทุกอย่างก็จะดับกลิ่นหมดเลย แล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ ลงไปเลย กระทะเล็กไปเลยค่ะเพื่อนๆ คือนิกทำทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่กล่องแช่ฟรีซไว้นะคะ เวลาอยากกินก็ค่อยเอาออกมาเวฟกินนะคะ ก็จะง่ายค่ะ แค่ให้ใบยี่หร่ายุบนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จค่ะ โอเคค่ะ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สำหรับผัดเผ็ดปลาดุกใบยี่หร่าค่ะ ใส่มะเขือเปราะนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe และกดแชร์ให้นิกด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ